ก็ขอกำลังของบุญที่เธอได้ทำกันมาด้วยเจตนาที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ใจในคราวใด ขอให้ผลของบุญจงตามคุ้มครองรักษาชีวิตของเธอทั้งหลาย ให้ปราศจากอันตรายทั้งปวง และก็ตามรักษาชีวิตของคนที่เธอรักก็เกี่ยวเนื่องกับเธอด้วย ขอให้ชีวิตของคนที่เธอรักที่เกี่ยวเนื่องกับเธอก็จงปราศจากโทษภัยอันตรายทั้งปวงเหมือนกัน ขอให้ความคล่องตัวจงหลั่งไหลมาสู่เธอไม่ขาดสายก็ขอให้ความคล่องตัวเหล่านี้จงไปปรากฏกับคนที่เธอรักเหมือนกัน และขอความสุขอันใดที่จะเป็นหนทางที่ทำให้เธอสามารถเห็นความเป็นจริงอย่างกระจ่างหมดคำว่าลังเลและสงสัยขอความสุขเหล่านั้นจงมาสงเคราะห์ปรากฏเป็นผลของเธอสมบูรณ์บริบูรณ์ตั้งแต่ต้นยันปลายนับแต่บัดนี้จนกว่า เท้าของเธอทั้งหลายจะได้ก้าวถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ